โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน game อะไร My Hero Rumble Academia อะไรสักอย่าง ตอนนี้อยู่ในช่วงสอนนะครับ กระโดด spacebar กระโดด control เป็น dodge นะครับหลบนั่นเอง ปีนได้นะครับ กด C เพื่อย่อง โอเค กด V ตีใกล้ โอเค โอ้คลิกซ้ายเป็นแบบ ตัว Q เป็น skill สองโอ้ย กด E เป็นอันนี้ โอเค
Two hours later.
โอเค ก็น่าจะเสร็จแล้ว ตามที่มันสอนนะครับ เออ อันนี้ เอาให้เล่นเลยเหรอ เดี๋ยวเราไปลงตรงกลางไปเลยดิ เป็นทีมสามนะครับ โอเค เปิดเอาของ นี่เป็นยา Level up skill โอเค ครับ เน้นยิงแล้วกัน โอเคครับ
No sweat.
อ่าวงบีบ
Everyone's in the safe area.
วงกำลังบีบแล้วครับ เอาเอาเพื่อนใส่แล้วเหรอ ใส่อะไรกัน โอ้ย นี่ไง เจอแล้ว อืม โดดถีบเลย reload อยู่ นี่ ซ้ำ ซ้ำเลย ซ้ำ ใส่เวลา ใส่เวลา ซ้ำไปก่อน เหลือตัวอะไร อ๋อ นี่ ตายไปก่อน เอยังงงอยู่นะครับ เฮ้ย ข้างหลังมี เพื่อนระวัง ไหน ไหน ดาวไปก่อน เราเผด็จศึก อืม ชาร์จ ต่อย โอ้โห ไปช่วยเพื่อนก่อน ดาวแล้ว อืม ไปเลย ชาร์จ อืม เราปิดฉาก อืม หมด ไม่เหลือเลยนะครับ
Thanks to you, more people might want to become heroes.
โอเค ช่วงสอนจบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูช่วงที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือกาชายังไงล่ะ เปิดได้สองครั้งนะครับ โอเค เรามาดู drop rate ก่อน อ่า เท่าไหร่ไม่รู้ อ่ะ กดไปเลยแล้วกัน ใช้ตั๋วนะครับ โอเค ไปเลย
Yay! I think it's something super cute.
เฮ้ย cutscene ว่ะ smash ไปเรียบร้อย
I knew it!
อุ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเสียงนะครับ ต่อไป กล่องแดง กล่องแดงเป็นเสียงเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเสียงอีกแล้ว ต่อไปคือ costume ครับ โอ้ ของ บาคุโก สีม่วง เอ้ย ฮะ โอ้โห เป็นแบบชุดเปื้อนนะครับ ของเดกุ อันนี้กล่องลุง costume อุ้ย ได้ของคนนี้ ชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้ นี่กล่องทองครับ เป็น costume ของบาคุโกนะครับ สองดาว เดี๋ยว skip ไปก่อน เราได้ ลุงมาสองอันนะครับ ถือว่าดีไหม อันนี้ก็ไม่รู้ โอเค เราไปอีกร้อยตัวเลย ไป
Whoa, now things are heating up.
น่าจะต้องดูที่ cutscene ด้วยนะครับ ว่า อาจจะบ่งบอกอะไรหลายๆอย่าง อ๋อ รอบนี้ตัวหนังสือแบบไม่ค่อยเยอะนะ อุ้ย แต่ สองลุงเหมือนเดิม อุ้ย ลุงแรกมา เป็นไอ้มนุษย์กางเกงยีนอะ โอเค ไปต่อ อันนี้ต่อเลยเหรอ costume โอ้ย ได้หน้าตู้ปะเนี่ย อันเนี้ย เฮ้ย ได้หน้าตู้เลยเหรอ แจกง่ายเกิน ไปต่อ งั้น skip ไปเลย ปึ้ง โห อันนี้ ได้ emote ได้ costume เยอะนะครับ ตู้นี้ถือว่ากู๊ด เราได้ตัวหน้าตู้มาเลยอ่ะ โอ้ เราได้ครบเลยนี่หว่า เดี๋ยวนะ หน้าตู้มันมีสามอัน ก็คือเราได้ครบหมดเลย ไหนไปดูกัน อ๋อ มันแต่งได้เป็นตัวแบบนี้เลยเหรอ นี่เรามี
<laughs> I've seen worse.
ของดาบินะครับ เราได้ อ๋อ
Looks hard to burn.
มันไม่ใช่ตัวไอ้กางเกงยีนเว้ย มันคือของดาบิ ตอนแรกนึกว่ามันเป็นของไออาจารย์นั้นนะอาจารย์กางเกงยีนเราได้ของตัวนี้ด้วยหรือเปล่า โอ้โหเราได้หน้าตู้หมดเลยครับ
Yeah,
ครบ
that seems good.
ครบเลย โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นสักตาหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับ มี unrank นะครับ ก็คือกดแบบธรรมดามี rank ทีมสาม แล้วก็เล่นกับบอทนะครับ โอเคเราไป เล่น rank ได้ไหมเนี่ย เราเปลี่ยนตัวได้ปะ โหเราล็อกหลายตัวเลย ตัวเอ้ยอยากใส่ skin เนี่ยเล่นได้ปะเนี่ย อ่ะเราเอาตัวนี้โทมูระไปเล่นแล้วกัน
I'll destroy it all.
โอเคครับ ไปเล่น rank สักตา โอเคไปเลย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ อันนี้เป็นห้องนะครับห้องที่ต้องรอ skill เรามีอะไรบ้าง โอเคเดี๋ยวผมปรับ เหมือนจะ lag อ้าว ปรับไม่ทัน ไม่เป็นไรครับเราเล่น lag ๆแบบนี้เลยก็ได้ลงไหนเพื่อนเพื่อนลงไหน
Let's cut loose.
อ่ะเพื่อนลงนี้
Okay, pick your starting position.
โอเค ขอที่หนึ่งนะเพื่อนตาเนี้ย โอเคไม่มีใครลงใกล้เลยมีตรงนี้ครับข้างบน แล้วมีคนไปลงด้านซ้ายสุดตรงนู้นด้วยน่ะไปลงทำไมวะน่ะ
Time for destruction?
โอ้โหเราอยู่บนต้นไม้เลยเหรอ เดี๋ยวเราไปหาหาของก่อน กระเป๋าครับได้กระเป๋าเรียบร้อย เปิดกล่องมาโอเคแล้วก็กล่องทองตรงนี้ โอเคอัปเกรดได้
Everyone's in the safe area. Thank goodness.
อัพเป็นตีธรรมดาก่อนแล้วกัน
No, no, the enemy's attacking!
อะไร เฮ้ย
Enemy attack? Annoying.
ชิบหายละ
What a pain.
โอ้โห ใส่เรา
Die.
โอ้ยล้มโอ้โหเร็วมาก
Sorry, I got pissed off.
ล้มแล้วครับโอ้โหเจอตีหนึ่ง
Has my fire been put out? I forgot to ask your real name.
โอ้โหเพื่อนก็ไม่รอดครับ
Next.
เออดีครับตอนนี้ น่าจะต้องไปศึกษาเพิ่มนะครับเอออะไรเนี่ย แต่น่าจะต้องไปศึกษาก่อนนะครับว่ามันเล่นยังไงตอนนี้คือสู้ใครไม่ได้เลยครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ
Event starting.
บ๊ายบายครับ
Don't get left behind.